ธิแล้วก็ส่งบุญด้วยกัน วันนี้เราจะไม่ฝากจิตนะคะ แต่จะเป็นการกำหนดจิต เชิญพระบารมีของทุกพระองค์มาอยู่ที่เบื้องหน้าของเรานะคะ ขอให้ทุกท่านหลับตานะคะ ทำใจให้สบายๆนะคะ หายใจเข้านี้ หายใจออกผ่าน ไปเรื่อยๆสักพักนะคะ พี่น้ำพริกรบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะ หายใจเข้านี้ หายใจออกผ่าน วางอารมณ์ทุกอย่างลงนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าฌานสี่ ตัดวิตกวิจารนะคะ ตัดความกังวลทุกอย่าง วางทุกอย่างลง ตัดปิติ ตัดความสุข ความทุกข์ ความสุขค่ะ หายใจเบาๆ หายใจเข้าอาสาสะ หายใจออกปัสสาสะ เมื่อจิตของท่านมีกำลังแล้ว ขอให้ท่านใช้มโนมัยกำหนดจิต ภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราชอบนะคะ ท่านจะทรงพระวรกายแบบไหนตามที่เราต้องการเลยค่ะ ขอน้อมเชิญทุกพระบาททุกพระองค์ ทุกพระวรกาย ให้มาอยู่ที่เบื้องหน้าของเรานะคะ ตอนนี้พระองค์อยู่ข้างเบื้องหน้าของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมเด็จพ่อองค์ปฐมบรมธรรมบิดา หรือคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี ท่านนั่งอยู่บัลลังก์ พระวรกายนี้เต็มไปด้วย แสงผ่องอำไพนะคะ ประกายระริบระยับ ที่ฝ่าพระบาท ใส่รองเท้าใส่เป็นแบบจะงอยนะคะ แล้วก็เป็นประกายเพชรนะคะ รอบๆด้านหลังเป็นสีทองผ่องอำไพนะคะ ส่วนด้านบนเป็นประกายเหมือนเพชรนะคะ รอบๆมีแต่รัศมีของแสงฉับพลันรังสี รัศมี6ประการนะคะ ตอนนี้พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทุกพระองค์อยู่ด้านหลังเต็มไปหมดนะคะ ทุกพระองค์มาแล้วนะคะ รวมถึงพระอรหันต์ขีณาสพ พ่อแม่ครูอาจารย์เราทั้งหลาย ตอนนี้ปรากฏที่เบื้องหน้าของเรานะคะ ขอให้ทุกท่าน ใช้จิต น้อมก้มกราบทุกพระบาททุกพระองค์นะคะ ในวันนี้ เราลูกๆขอน้อมก้มกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ขีณาสพ บนชั้นพระนิพพาน ขอน้อมกราบในพระเมตตาในพระบารมี ที่ทุกพระบาททุกพระองค์ได้เมตตา มาปรากฏที่เบื้องหน้าของเราลูกๆ ในวันนี้ เราลูกๆขอน้อมเบิกเครื่องอามิสบูชาทุกภพทุกชาติให้สวยสดใหม่เสมอแด่ทุกพระบาททุกพระองค์ และขอน้อมรวมบุญทุกภพทุกชาติและทุกๆคนในกลุ่มบ้านนิพพานพระพุทธเจ้า ขอน้อมรวมบุญนี้ถวายแด่ทุกพระบาททุกพระองค์ ขอได้โปรดเมตตารับบุญรับกุศลของเราลูกๆด้วยเถิดเจ้าค่ะ และเหล่าลูกๆวันนี้ได้มาปฏิบัติบูชา ด้วยการ สวดมนต์ภาวนาแบ่งปันธรรม ฟังธรรม สร้างบุญกิริยาวัตถุ10ทั้ง9ข้อ ขอน้อมถวายบุญนี้แด่ทุกพระบาททุกพระองค์อีกครั้งหนึ่ง เหล่าลูกๆมีนามบนโลกมนุษย์ว่า บอกชื่อไปนะคะ นนทชาเทพสนิท บอกวันเดือนปีเกิดนะคะ 29 ธันวาคม 2519 บอกชื่อนามสกุลของคนในครอบครัวออกไปนะคะ หรือกำหนด ขึ้นมาเป็นภาพก็ได้ค่ะ เราลูกๆขอน้อม ถวายบุญแล้ว ขอฝากชื่อนามสกุล ของตนเองและครอบครัว แด่ทุกพระบาททุกพระองค์ไว้ณแดนทิพย์นิพพาน ขอทุกพระบาททุกพระองค์โปรด รับรายชื่อของเราลูกๆและคนในครอบครัวของเราลูกๆในวันนี้ที่ได้ปฏิบัติบูชาด้วยเถิดเจ้าค่ะ ขอให้จดคะแนนบุญ คะแนนบาป จดคุณความดีที่เราลูกๆได้กระทำในวันนี้ ขอให้จดรายชื่อของเราลูกๆไว้ในสมุดสีทอง ขอน้อมกราบผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม กราบทีมชุดช่วยคนเข้าพระนิพพานพระบาททุกพระองค์ เราลูกๆถวายบุญครั้งนี้แล้ว เราลูกๆขอความเมตตา ขออนุญาต รวมบุญกับทุกพระบาททุกพระองค์ในวันนี้ที่ได้เมตตามา ตอนนี้ทุกพระบาททุกพระองค์ยกมือขึ้นประทานพรให้นะคะ แสงสีทองของอำไพและสีประกายเพชรระยิบระยับ เต็มที่เบื้องหน้าของเรานะคะ และล้อมรอบทั่ว ร่างกายของเรา และตอนนี้เคหสถานที่ท่านอยู่เต็มไปด้วยแสงทิพย์แสงธรรมแสงฉับพลันรังสีรัศมี6ประการ สาดส่องสว่างทั่วพิภพเลยค่ะ สาดส่องอำไพขึ้นไปบนฟ้า สาดออกไปด้านข้าง และสาดลงลึกถึงชั้นบาดาล สวยงามมากเลยนะคะ แสงทิพย์แสงธรรมนี้ เมื่อเราลูกๆขอรวมบุญแล้ว ลูกขอน้อมถวายบุญนี้แด่ทุกพระบาททุกพระองค์อีกครั้งหนึ่ง และขอแผ่บุญนี้ไปยังเจ้ากรรมนายเวรของเราลูกๆทุกคน ทุกภพทุกชาติ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติจงมารับบุญรับกุศลนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรมให้แก่เราลูกๆ ตราบเท่าเข้าสู่นิพพานด้วยเถิด และขอแผ่บุญนี้ออกไปทั่ว3แดนโลกธาตุ 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 24 แดนบาดาล ออกไปทั่วสากลพิภพ ถึงพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระแม่โพธิ์ศพ พระเพลิง พระพาย พระอินทร์ พระพรหม ท่านท้าวพญายมราช ท่านท้าวมหาราชทั้งสี่ ท่านพญาครุฑ พญานาค พระภูมิเจ้าที่บ้านที่เราอยู่ กำหนดภาพบ้านเราขึ้นมานะคะ แล้วก็บอกชื่อนามสกุลบอกบ้านเลขที่ที่เราอยู่ในใจนะคะ และที่ดินที่นาที่เรามีทุกแปลง กำหนดจิตแผ่บุญนี้ไปให้กับผู้ที่ดูแลพื้นที่นาที่สวนของเราเลยนะคะ ให้นางฟ้านางไม้รุกขเทวดา นางตานี ค่ะ กำหนดจิต ขอให้เทวดาประจำตัวของเราด้วยนะคะ แล้วก็บรรพบุรุษของเรา ทั้งฝ่ายของเรา สามีภรรยา ปู่ย่าตายายเนี่ยนะคะ กำหนดหน้าขึ้นมาแล้วแผ่บุญออกไปนะคะ ในวันนี้เราลูกๆขอน้อมบุญนี้แผ่ออกไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูดลมหายใจลึกๆนะคะ ปล่อยลมหายใจออกมาให้เปรียบเสมือนเรา ได้แผ่บุญนี้ออกไปตามลมหายใจของเราและแผ่ออกไปอีกครั้งหนึ่ง ทั่วพิภพนะคะ ทั้งบนฟ้า แล้วก็สุดขอบจักรวาล แล้วก็ลึกลงไปถึงอเวจี ขอให้ทุกดวงจิตได้รับบุญนี้ตามอัตตฐานะ ที่ควรจะได้ด้วยเถิด และในวันนี้ขอบุญนี้แผ่ถึงเพื่อนกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมที่อยู่ในกลุ่มบ้านจิตทิพย์นิพพาน ที่ได้รับวิบากกรรมอยู่ มีคุณแม่ขิวแซ่เจียงนะคะ คุณแม่ของพี่กุ้งพิมพจี ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง หายจากอาการเพ้อและอาการป่วยโดยเร็ว คุณนิชกุลคงวัฒนานนท์ขอให้ได้เรียนแพทย์สมปรารถนา คุณน้องแนนปูชิตาเพียรโคกกรวด ขอให้สุขภาพจิตสุขภาพกายแข็งแรง มีจิตใจร่าเริงแจ่มใส ให้เป็นปกติโดยเร็วด้วยเถิด ให้คุณหมอวิรัตแสงวารีที่มีอาการเจ็บป่วยจากมะเร็ง มีอาการเจ็บปวด ขอให้บรรเทาและเป็นปกติโดยเร็ว ขอให้คุณนุสรินทร์พงศิลป์พร้อมครอบครัว ผู้ที่ดูแลสถานธรรมดูแลพี่วันและทีมงานมาตลอด ขอให้บุญนี้ถึงพี่วันชิตาวันชานนท์และคุณแม่จิตบุญขาว ขอให้บุญนี้ถึงคุณสันฤทัยชีวโมกที่มีอาการนิ้วล็อกนะคะ แล้วก็ขอให้ถึงคุณมาริวันนะคะ คุณพี่อัมพรศรีแดน คุณพี่จีจิรพัฒน์เพชรนุ้ย พร้อมครอบครัวทุกคนนะคะ คุณแม่สรวีแสนสุขพร้อมครอบครัว คุณธนาคมเสาแบนพร้อมครอบครัว คุณนุสรินทร์พงศิลป์พร้อมครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง คุณพิรมดวงจันทร์พร้อมครอบครัว คุณพนิษนาถวีรวัฒน์พร้อมครอบครัว คุณอนัญญามิริสุทธิ์พร้อมครอบครัว คุณสงกรานต์เต็งกระโทกพร้อมครอบครัว พี่บุ๋มวิภานันท์เดวิดพร้อมครอบครัว ท่านนท.ดร.สนั่นนะคะ พร้อมครอบครัว คุณทิพย์พร้อมครอบครัว ให้น้องตั๊กมนิสาศรีดาห้าวพร้อมครอบครัวนะคะ และขอบุญนี้ถึงพี่กุ้งพิมพจี พร้อมครอบครัว คุณเอกคุณอาชิต พร้อมครอบครัวนะคะ พี่แดงพันเพียรพาณิชย์ พร้อมครอบครัวพี่ประภัสสรนาแก้วนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงเร็วๆนะคะพี่ออสพร้อมครอบครัว และพี่ตี้รณิดาเพียรโคกวดนะคะขอให้ได้รับบุญนี้เต็มๆนะคะขอให้วิบากกรรมผ่อนหนักเป็นเบานะคะ ขอให้พี่มนัสหวานแก้วพร้อมครอบครัวพี่ประจินคำเปลี่ยนพร้อมครอบครัวคุณวราวันพร้อมครอบครัว ให้คุณนุ่นพิมตาเชียงหลิวพร้อมครอบครัวนะคะ คุณกรุง กุ้งหรือกรุงกุ้งนะคะแล้วก็ พร้อมครอบครัวนะคะคนของคุณตีด้วยแล้วก็ของพี่เปิ้ลนะคะ สุภาวดีชัยชัชวกุลนะคะพร้อมครอบครัวพี่ตั้มกิตวีประเสริฐจิตสารพร้อมครอบครัวพี่อ๋อยรัชนีกันพิพิธพร้อมครอบครัว พี่ฟุ้งณัฐการประเสริฐจิตสารพร้อมครอบครัว พี่น้ำพริกหรือพี่บุญญานะคะพร้อมครอบครัว ครูวินยูไทยอูพร้อมครอบครัวคุณศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็คุณรุ่งรัตน์พร้อมครอบครัวค่ะขอให้บุญนี้ส่งถึงทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ วันนี้เราจะกราบลาทุกพระบาททุกพระองค์แล้วก็ให้เรากราบที่ฝ่าพระบาทของพระองค์อีกครั้งหนึ่งที่เมตตาได้ลงมาโปรดเหล่าลูกๆโดยที่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปฝากจิตแต่เราขอ กราบอัญเชิญทุกพระบาททุกพระองค์ลงมาและเราก็ได้รวมบุญนี้แผ่ออกไปสร้างบุญใหญ่ในวันนี้ กราบลาท่านแล้วเราก็จะออกจากสมาธิพร้อมกันนะคะ สูดลมหายใจลึกๆนะคะ แล้วผ่อนออกแล้วก็ค่อยๆลืมตาค่ะ โอเคค่ะขออนุโมทนาบุญกับทุกๆบุญทุกๆท่านนะคะที่ได้มาร่วมกันสร้างบุญในวันนี้นะคะโมทนาบุญซึ่งกันและกันเลยนะคะ